สวัสดีครับผมโคบาลเมืองร้อยเกิน Official นะครับหลังจากที่ผมทำงานประจำเสร็จนะครับวันนี้ก็ จะมาเล่าเรื่องการปลูกต้นไม้ของผมนะครับเพื่อนๆเห็น สิ่งที่อยู่นะครับตรงนี้จะเป็นสวนต้นไม้ที่ผมปลูกเองทั้งหมดนะครับซึ่งปลูกระยะเวลา ประมาณ 7-8 ปีเลยนะครับ หลายๆคนที่เริ่มจากที่ทำบ้านมีพื้นที่บริเวณบ้านใช่ไหมครับก็คงจะอยากที่จะเลือก ต้นไม้สักต้นหนึ่งหรือหลายๆต้นนะครับปลูกเพื่อให้ ร่มเงานะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือให้ ออกซิเจนนะครับแก่ครอบครัวนะครับ ต้นไม้แต่ละสายพันธุ์ที่ผมเลือกมาปลูกที่บริเวณบ้านที่เพื่อนๆเห็นอยู่ด้านหลังนี้ก็คือ จะมีอยู่หลายสายพันธุ์ด้วยกัน แต่วันนี้ผมอยากจะแนะนำต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่าต้นไข่เน่านะครับ มาปลูกบริเวณบ้านนะครับ จุดเด่นของต้นไข่เน่านั้นมีอยู่ สองอย่างด้วยกันนะครับก็คือ1ในเรื่องของการร่มเงานะครับเพราะว่า ต้นไข่เน่า จะเป็นพืชไม่มีการผลัดใบ แล้วก็สร้างร่มเงาเป็นอย่างดี และก็อีกประการหนึ่งมีสรรพคุณทางยานะครับไม่ว่าจะเป็นผลเปลือกต้นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วผมจะใช้ผลนะครับในการที่จะนำมาเป็นทำยาหรือว่าสรรพคุณทางยาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบำรุงสมองนะครับการนำไปต้มหรือว่าจิ้มเกลืออะไรต่างๆนะครับโดยเฉพาะผลของต้นไข่เน่านั้นมีประโยชน์อย่างมาก สาเหตุที่ชื่อต้นไข่เน่านะครับ ไม่ได้มีกลิ่นเหม็นนะครับ <laughs> ไข่เน่าเพราะว่าผลเขานะครับมีลักษณะที่ เหมือนกับ ไข่นะครับ เวลาเขาสุกแล้วนะครับเวลาผลของต้นไข่เน่าสุกนะครับจะมีลักษณะสีดำนะครับคล้ายไข่เน่าแล้วก็มีรอยบุบนะครับ ไอ้ซึ่งผลตัวนี้แหละ จะทำให้ เป็นยาที่สำคัญนะครับ จึงเป็นที่มาของต้นไข่เน่า เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าดอกของต้นไข่เน่านั้นมีกลิ่นหอมอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะในหน้าหนาวนะครับ ในหน้าหนาวช่วง เลยหน้าหนาวไปก่อนนะครับ <laughs> เลยหน้าหนาวสักหน่อยนะครับประมาณกรกฎานะครับเขาก็จะเริ่มออกดอกนะครับ เมื่อเขาออกดอกแล้วนะครับกลิ่นนี้จะหอมนะครับแล้วก็หอมธรรมชาติมากนะครับ ก็เลยอยากแนะนำให้เพื่อนๆมาปลูกต้นไข่เน่ากัน ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าเราจะดูได้ไงว่าการดูว่าลักษณะของแบบไหนที่จะเป็นต้นไข่เน่านะครับ เดี๋ยวผมจะมีวิธีการดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นต้นไข่เน่านะครับซึ่งลำต้นเขานะครับจะมีลักษณะ เป็นผิวที่เกลี้ยงเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับต้นนี้อายุ ประมาณ7ปีนะครับตั้งแต่ที่ผมเริ่มยังไม่เริ่มทำบ้านนะครับผมนำมาปลูกก่อนนะครับ ค่อยๆดูขึ้นไปนะครับ นี่นะครับดูใบเขาครับ เป็นไม้ที่ไม่ผลัดใบนะครับ แล้วก็ให้ร่มเงาเป็นอย่างดีนะครับ ต้นไข่เน่า ทีนี้เรามาดูใบนะครับ ใบของต้นไข่เน่ากันนะครับ ลักษณะนะครับคล้ายๆนิ้วมือนะครับ แล้วก็กิ่งหนึ่งจะมีอยู่ประมาณ5ใบนะครับ มีลักษณะเหมือนนิ้วมือนะครับ ออกใบนะครับ ตรงนี้นะครับ ตั้งฉากกันนะครับ ตั้งฉากกันนะครับ โดยที่ผิวของใบนะครับ จะมี ขนเล็กน้อยนะครับ มีขน แล้วก็ตรงบริเวณหลังใบนะครับ ก็จะมีขนเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ขนเล็กๆนะครับ ครับทีนี้เรามาดูผลกันนะครับ ว่าผลของต้นไข่เน่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมไปเด็ดมาจาก ต้นเนี่ยนะครับ อันนี้คือไฮไลท์นะครับ คือผลของ ต้นไข่เน่านะครับ เห็นไหมครับ เหมือนรูปไข่นะครับ เหมือนรูปไข่เลย ครับ อันนี้คือผลนะครับ ตรงยอดนะครับ ก็จะมีขนอ่อนๆนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวผมซูมกล้องเข้าไป เห็นไหมครับ ตรงยอดก็จะมีขน นะครับ ไอตัวผลตัวนี้นะครับ เมื่อเขาสุกเต็มที่นะครับ เขาจะมี ลักษณะสีคล้ำนะครับ เกือบดำนะครับ แล้วก็เป็นที่มาของชื่อว่าต้นไข่เน่านะครับ แต่ว่าดอกของต้นไข่เน่านี้จะหอมมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้บรรยากาศบริเวณสวนนี้ครับ จะหอมไม่หมดนะครับ สำหรับ สรรพคุณทางยานะครับ ผมเลือกใช้นะครับ ตรงผลนะครับที่สุกแล้วนะครับ หรือไม่สุกก็ได้นะครับนำมา จิ้มกับเกลือนะครับนำมาเป็นสมุนไพรนะครับ มีส่วนในช่วยในเรื่องของการบำรุงสมอง แล้วก็ มีแคลเซียมที่เยอะนะครับ ต้นไข่เน่านะครับที่ ผมได้รีวิวไปนะครับ ซึ่งเป็นต้นไม้นะครับทางเศรษฐกิจ แล้วโดยเฉพาะผลนะครับมี สรรพคุณนะครับในเรื่อง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็น่าจะเป็นสารพวกแอนโทไซยานินนะครับในการที่จะบำรุงสมองแล้วก็เพิ่มการไหลเวียนเลือดนะครับ หลายๆคนนะครับเชื่อว่าเป็นสามารถที่ทำให้เจริญอาหารนะครับ มีการศึกษาวิจัยมากมายนะครับ เกี่ยวกับ ต้นไข่เน่า ช่วยเจริญอาหาร นะครับ แล้วก็เพิ่ม สมรรถภาพทางเพศได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ เหตุผลที่เพิ่มสมรรถภาพทางเพศก็เชื่อว่า ต้นนี้นะครับ หรือว่าผล เปลือกอะไรต่างๆนะครับ ก็จะช่วยในการไหลเวียนของเลือด นะครับ ซึ่งปีนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นผลกันก็คือเป็นปีแรกนะครับที่เขาออกผลนะครับ ผมปลูกมัน7ถึง8ปีนะครับ ตอนนี้ผมก็จะเริ่มเห็นผลเขาแล้วนะครับ อยากจะให้เพื่อนๆมาเลือกปลูกกันนะครับ แล้วก็ ต้นนี้ก็เป็นพืชที่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ หายากสักหน่อยนะครับ ในขนาด ไซส์ประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะหายากหน่อย นะครับ สรุปการเล่าเรื่องของโคบาลวันนี้นะครับ ก็คือ ถ้าเรามีพื้นที่สักที่หนึ่งแล้วก็เรามีบ้านนะครับ เราก็ควร ที่จะปลูกต้นไม้นะครับ หลักๆการปลูกต้นไม้ก็คือเพิ่ม ทำให้บ้านของเราร่มเงานะครับ ที่สำคัญนะครับ พืชสีเขียวต่างๆ ต้นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ก็จะปล่อย ออกซิเจนออกไปนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ไม้ที่ให้ร่มเงาแล้วไม่พอนะครับ ก็ยังที่สามารถที่จะให้ เป็น สรรพคุณทางยาด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถนำผลเข้ามาวันนี้นะครับ เพื่อนๆได้เห็นผลที่เกิดขึ้น ผมก็เพิ่งสังเกตเห็นนะครับ ว่าเขามีผลนะครับในปีนี้ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับ กรุณากดไลค์กด Subscribe ให้กับโคบาลเมืองร้อยเกิน Official ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ